ตอนนี้อยู่ที่มัสยิดมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร ยาอะฮลันวะซะฮลัน ถ้าพูดถึงอียิปต์หลายๆคนก็อาจจะนึกถึงพีระมิดแต่อีกหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงสิ่งนี้โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมเพราะที่ที่ผมพูดถึงนั่นก็คือมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร เป็นไปไม่ได้เลยที่เราทำรายการคิดดูที่อียิปต์โดยไม่พูดถึงมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรไม่งั้นคิดดูซีซั่นสองจะไม่สมบูรณ์ มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรก่อตั้งเมื่อปีคริสตศักราช เก้าร้อยเจ็ดสิบ ตรงกับปีฮิจเราะห์ศักราช สามร้อยห้าสิบเก้า ตั้งอยู่ที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์มีอายุเป็นพันๆปี ปีนี้ครบ หนึ่งพันแปดสิบสอง ปีพอดี มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรเป็นมหาวิทยาลัยที่ยังทำการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบันเป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกมุสลิมจนมีฉายาว่ากะบะตุลอิลมีกิบลัตแห่งความรู้เป็นศูนย์กลางของการศึกษาระดับโลก
ถ้ามุสลิมจะละหมาดจะต้องหันหน้าไปทางกิบละห์ซึ่งก็คือกะบะห์ที่อยู่เมืองเมกกะห์ประเทศซาอุดีอาระเบีย แต่ถ้ามุสลิมจะศึกษาหาความรู้จะต้องมาที่กิบละห์แห่งความรู้แห่งนี้ ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัร
ก่อนที่จะมาเป็นอัลอัซฮัรทุกวันนี้เริ่มแรกเป็นสถานศึกษาของชีอะห์ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนให้เป็นซุนนีโดยซอลาฮุดดีนอัลอายูบีผู้ปลดปล่อยเยรูซาเล็มจากพวกแฟรงก์ในสงครามครูเสดนั่นเอง
มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรมีทั้งหมด หกสิบสอง คณะ แต่มี สาม คณะหลักอยู่ด้วยกัน คือ
คณะศาสนศาสตร์หรือที่ภาษาอาหรับเรียกว่ากุลลียะห์อุซูลุดดีนมีสี่สาขาย่อยอธิบายอัลกุรอานหรือกิสมุตตัฟซีรสาขาอัลหะดีษสาขาการเผยแพร่หรือกิสมุตดะวะห์สาขาปรัชญาหรือฟัลซะฟะห์ คณะอักษรศาสตร์เรียนเจาะลึกด้านภาษาอาหรับหรือก็คือภาษาของอัลกุรอานนั่นเองมีสองสาขาย่อยก็คือสาขาภาษาอาหรับทั่วไปกับสาขาประวัติศาสตร์และอารยธรรมคณะนิติศาสตร์อิสลามและกฎหมายหรือที่ภาษาอาหรับเรียกว่ากุลลียะห์อัชชะรีอะห์วัลกอนูนมีสองสาขาย่อยสาขานิติศาสตร์อิสลามกับกฎหมายสากลคนบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเรียนสามคณะนี้เป็นหลักแต่ก็มีบ้างที่เรียนคณะอื่นเช่นคณะอิสลามศึกษาและภาษาอาหรับกุลลียะห์อัลดิราซาตอัลอิสลามียะห์วัลอาระบียะห์คณะครุศาสตร์กุลลียะห์อัตตัรบียะห์หรือแม้แต่คณะแพทย์กุลลียะห์ติบก็มีนักศึกษาไทยที่เรียนอยู่
วันนั้นมีน้องคนหนึ่งทักถามผมว่ามีคนเรียนคณะนิเทศมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรไหม ผมก็ตอบเขาไปว่าเท่าที่ผมรู้ยังไม่มีนะ ซึ่งผมเห็นว่ามันน่าสนใจดี เพราะว่าน้องเขาเห็นความสำคัญของสื่อที่มีต่อสังคม โดยเฉพาะทุกวันนี้มุสลิมเราถูกสื่อตะวันตกเล่นงานอยู่ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมีคนมาเรียนคณะนิเทศที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรอียิปต์ก็ได้ ใครจะไปรู้
นอกจากมหาลัยแล้วอัลอัซฮัรยังมีโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศอียิปต์เลยด้วยถ้าจะไม่ผิดตั้งแต่อนุบาลยันปริญญาเอกอัซฮัรมีหมดเลย
เสน่ห์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ก็คือสอนฟิกสี่มัซฮับไม่มีการขัดแย้งไม่มีการดูถูกว่าของฉันเหนือกว่าของฉันถูกของเธอผิดถ้าเข้าใจในเรื่องของมัซฮับจะไม่เถียงกันเลยว่าใครถูกใครผิดเขาทำเขาก็มีหลักฐานรองรับอีกคนทำทำอีกแบบเขาก็มีหลักฐานรองรับในแบบของเขาอีกเช่นกัน
รักกันไว้เถอะอย่าทะเลาะกันก็พอ
เอาล่ะนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรซึ่งผมหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะคนที่กำลังหาที่เรียนต่อมหาวิทยาลัยวันนี้ไปก่อนละละศีลอดให้อร่อยอย่ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวจะละหมาดตะเราะห์ไม่ไหวไปละ
إذا أعجبكم هذا البرنامج لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر أعجبني. شكرا لكم.
شكرا. مع السلامة.
مع السلامة.